ต้นรักต้นนี้ใครปูกมันขึ้นมาแล้วใหญ่ถึงไม่มาใส่ใจผ่านร้อนผ่านหนาวต้องปวดร้าวเดียวดายไม่มีใครเห็นใจสักคนฉันเหงาฉันเหงาเฝ้ารอ ขอยเรื้อไปเหมือนต้นไม้ที่ไร้หยาดฝนเนื่อยาลาอ่อนแรงก็ยังต้องสู้ฟืน้นหอยเดินไปบนหนทางเดียวดายร้องพรำเรียกเรียกหาใครน้ำตาไหลบินล้นเออ แต่ไม่พบไม่เจอผู้ใดหวังเพียงได้ไออุ่นอิงไว้พึ่งพิงหัวใจแต่จะร้องให้ดังแค่ไหนก็ไม่มีใครคนไหนได้ยินฉันเงาฉันเงาเฝ้ารอคอยเรื่อยไป หมือนต้นไม้ที่ไร้หยาดฝนเดนื่อยลาอ่อนแรงก็ยังต้องสู้ฝื้นทนเดินไปบนหนทางเดียวดายรองพรำเรียกเรียกหาใครน้ำตาไหลรินล้นเออแต่ไม่พบไม่เจอผู้ใด หวังเพียงได้ไออุ่นอิงไว้พึ่งพิงหัวใจแต่จะร้องให้ดังแค่ไหนก็ไม่มีใครคนไหน